ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำที่มีความหมายโดยตรงนะคะแล้วก็คำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำที่มีความหมายโดยตรงแล้วก็โดยนัยเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย คำที่มีความหมายโดยตรง หมายความว่าอะไรคะ มีความหมายตามตัวอักษรนั่นเอง อย่างเช่น ครูบอกว่า กินอ่ะคำนี้ ครูบอกว่ากินนะคะ แปลว่าอะไรคะ กินก็หมายถึงเคี้ยวหรือกลืนลงกระเพาะอาการกินก็คือเคี้ยวและกลืนลงกระเพาะนั่นเองนะคะ มันมีความหมายโดยตรงเลยนะคะ อันนี้มีความหมายโดยตรงเลย ต่อไปคำว่าดาว คำว่าดาวนะคะ หมายถึงอะไรคะ สิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลากลางคืน อันนี้ก็คือความหมายของดาวโดยตรงนั่นเองนะคะ อ่ะคำเหล่านี้เราเรียกว่าคำที่มีความหมาย โดยตรงนะคะ เพราะว่ามันมีความหมายตรงตามอักษรของมันเลยนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูบ้างว่าคำที่มีความหมายโดยนัยคืออะไรนะคะ คำที่มีความหมายโดยนัยหมายถึงอะไรคะ คำที่มีความหมายไม่ตรงตามความหมายตามตัวอักษรนั่นเองนะคะ มันจะไม่ตรงตามความหมายตามตัวอักษร แต่ จะมีความหมายอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ส่งสารมีเจตนาส่งไปยังผู้รับเพื่อตีความในเชิงอะไรคะ เปรียบเทียบนั่นเองนะคะ มันจะมีความหมายไม่ตรงตามตัวอักษรแล้วนะคะ ถ้าเป็นความหมายโดยนัยนะคะ อ่ะ ตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่ากิน เมื่อกี้คำว่ากินหมายถึงอะไรคะ เคี้ยวและกลืนใช่ไหม แต่อันนี้คำว่ากินไม่ใช่แล้วนะ คำว่ากินแปลว่าอะไรคะ ฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือคอร์รัปชันมันแปลว่าอะไรเอ่ย รู้ไหม แปลว่าคดโกงนั่นเองนะคะ การกินหมายถึงการโกงนะคะ โกง หมายถึงการโกงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ หมายถึงการโกงนะคะ อันนี้เป็นความหมายโดยนัยนะคะ เป็นความหมายโดยนัยแล้วนะคะต่อไปคำว่าดาวไม่ได้แปลว่าอะไรคะ ที่มีแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าแล้ว แต่แปลว่าอะไรคะ ความเด่นหรือความสวยงามนั่นเอง อันนี้เป็นความหมายโดยนัยนะคะ ไม่ใช่โดยตรงนะ ถ้าโดยตรงแปลว่าอะไรคะ มีแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า แต่อันนี้เป็นความเด่นและความสวยงาม มันคือเอ้ยโทษทีนะคะ ตรงนี้เป็นความหมายโดยนัย ต้องเป็นโดยนัยนะคะ เพราะว่ามันความหมายไม่ตรงตามตัวอักษรนั่นเองนะคะ อย่างเช่น วันนี้เธอเป็นดาวเด่นในงานเลยเห็นไหมคะคำว่าดาวเด่นเป็นความเด่นความสวยงามนั่นเองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าความหมายโดยนัยของคำเหล่านี้ สุนัขจิ้งจอก ถ้าเป็นความหมายโดยตรงมันก็คืออะไรคะสัตว์นั่นเองใช่ไหมสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะที่มีขน แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรคะ สุนัขจิ้งจอกดูสิมันเจ้าเล่ห์ไหมแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเจ้าเล่ห์นั่นเองนะคะ เจ้าเล่ห์นกพิราบนกพิราบมันมีสีอะไรคะนกพิราบ อันนี้ก็เป็นสัตว์ใช่ไหม สัตว์มีปีกใช่ไหมนก แปลว่าอะไรคะนกพิราบ สีมันมีสีอะไรคะ นกพิราบ แปลว่าอะไรคะสันติภาพ เห็นไหมคะใช่ไหมถังแตกแปลว่าอะไรเอ่ยใครรู้จักบ้าง ถังแตกถ้าเป็นความหมายโดยนัยของถังแตกแปลว่าอะไรคะ เหมือนคนไม่มีเงินอะใช่ไหม คนไม่มีเงินอันนี้ครูลองเขียนดูก่อนนะคนไม่มีเงินเดี๋ยวนักเรียนลองไปดูนะคะ นกฮูกหมายถึงอะไรนกฮูกมันชอบอยู่เวลาอะไรคะ เนี่ยนกฮูกมันชอบอยู่เวลาอะไรมันออกหากินเวลากลางคืนใช่ไหมหมายถึงว่าคนที่ทำไมคะ ตอนกลางคืนหรือคนที่ทำงานกลางคืนนั่นเองนะคะ มันอาจจะมีความหมายได้หลากหลายนะแต่ว่ามันแปลว่าอะไรคะ อะไรที่เกี่ยวกับตอนกลางคืนนะคะคนที่ชอบออกหากินตอนกลางคืนหรือคนที่ทำงานใช้คำว่าทำงานก็ได้ คนที่ชอบทำงานทำงาน ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าจับกบแปลว่าอะไรคะ จับกบนักเรียนคิดดูเวลาเราจับกบ กบมันชอบกระโดดใช่ไหมแปลว่าอะไรคะศูนย์เปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้ลองทำไปพร้อมๆครูก่อนนะเต่าแปลว่าอะไรคะ แปลว่าช้าใช่ไหมเปรียบเสมือนเต่าเนี่ยแปลว่าช้าเสือซ่อนเล็บอะไรคะ แปลว่าอะไรคะเสือซ่อนเล็บเสือเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ทำไม ดุร้ายใช่ไหมมีความสามารถ เขาเปรียบเสมือนคนที่มีความ สามารถ แต่ไม่แสดงออกนั่นเองนะคะ หนอนหนังสือแปลว่าอะไรคะคนที่มีความรู้ใช่ไหม หมูสนามแปลว่าอะไรเอ่ย รู้ไหมคำนี้ หมูสนาม แปลว่าอะไรคนที่ไม่ได้เรื่องหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเจ้าเล่ห์ หมายถึงอะไรคะ สุนัขจิ้งจอกถ้าเป็นความหมายโดยนัยหมายความว่าเจ้าเล่ห์นั่นเองเขาเปรียบสุนัขจิ้งจอกเป็นคนอะไร คนเจ้าเล่ห์ต่อไปนกพิราบนะคะ หมายถึงอะไรคะ เขาให้สัญลักษณ์นกพิราบแปลว่าสันติภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปถังแตกแปลว่าอะไรคะ ไม่มีเงินนั่นเอง ต่อไปนกฮูกหมายถึงอะไรคะคนที่ทำกิจกรรมตอนคืนหรือคนที่นั่นแหละ ที่ครูบอกหากินตอนกลางคืนใช่ไหม ต่อไปจับกบแปลว่าอะไรคะ หกล้มเมื่อกี้เราเขียนว่าอะไรมือเปล่าใช่ไหม จับกบแปลว่าอะไรคะ หกล้มนะคะ ต่อไปเต่าแปลว่าอะไรคะ เต่าแปลว่าช้านะคะ เสือซ่อนเล็บเห็นไหมคนเก่งแต่ไม่แสดงออกผู้มีเล่ห์กลผู้เก็บความรู้สึก ของแปลให้มันหมายความว่าเสือซ่อนเล็บ อย่างเช่น เขาเหมือนเสือซ่อนเล็บเลยใช่ไหมคะเขาเหมือนคนเก่งแต่ไม่แสดงออกหนอนหนังสือแปลว่าอะไรคะคนที่ชอบอ่านหนังสือหมูฉลามไอหมูสนามขอโทษทีค่ะ หมูสนามแปลว่าแพ้ง่ายไม่มีฝีมือ แพะแปลว่าผู้ที่ต้องรับผิดแทนผู้อื่นนั่นเอง เหมือนที่เขาบอกว่าชอบจับแพะอะค่ะ หมายถึงว่าจับคนที่อะไรคะไม่ได้กระทำผิดมารับผิดแทนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของอะไรคะคำที่มี ความหมายโดยนัยนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนดูแบบฝึกของตัวเองนะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดของตัวเองนะหน้าที่ 23 นะคะ ในทักษะภาษาของตัวเองนะคะ หน้าที่ 23 นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าอะไร ให้นำคำต่อไปนี้แต่งประโยคให้มีความหมายตรงและความหมายแฝง อ่ะตรงก็คือโดยตรงแฝงก็คือโดยนัยนั่นเองเหมือนที่ครูสอนไปนะคะ มันเหมือนกันนะคะ โดยตรงกับในโดยตรงกับ ความหมายโดยนัยกับความหมายแฝงเนี่ยมันคือความหมายเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเขา เขาบอกว่าฉันชอบรับประทานหมูพะโล้หมูพะโล้ความหมายโดยตรงแปลว่าอาหารใช่ไหม อาหาร เห็นไหมคะ อันนี้มันแปลโดยตรงเลยหมูพะโล้แปลว่าอาหาร แต่อันนี้ความหมายแฝงเนี่ยนักเรียนดูนะ ข้อสอบวิชาภาษาไทยนี้หมูจริงๆ หมูแปลว่าอะไรคะ หมูคำนี้แปลว่าอะไรคะ ง่ายๆ ใช่ไหม อันนี้คือความหมายแฝงคำว่าหมูไม่ได้แปลว่าอาหารแล้ว แต่หมูคำนี้แปลว่า ง่ายง่ายหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ นักเรียนก็เอามาแต่งอย่างเช่นอะไรคะ แม่ซื้อ หุ่นยนต์ใช่ไหมหุ่นยนต์แปลว่าอะไรคะ ของเล่น ให้ฉัน อันนี้ก็คือนักเรียนก็แต่งประโยคมา ต่อไปเป็นความหมายแฝงแล้วนะ เมื่อกี้ความหมายโดยตรง อันนี้เป็นความหมายแฝง หุ่นยนต์เดี๋ยวครูทำให้ดูหนึ่งข้อ หุ่นยนต์แปลว่าอะไรคะ หุ่นยนต์ความหมายแฝง ความหมายแฝงแปลว่าอะไร ใครรู้บ้าง มันแปลว่าอะไรเอ่ย มันแปลว่า แข็ง ใช่ไหม หุ่นยนต์มันไม่มีความรู้สึกใช่ไหมคะ มันแปลว่าแข็งทื่อหรือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง อย่างเช่น เขาทำตัวเหมือน หุ่นยนต์ แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าเขาทำตัวเหมือนคนที่ไม่มีความรู้สึกนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนก็ไปดูเอานะคะต่อไปเป็นอะไร นางฟ้า นางฟ้าโดยตรงนักเรียนน่าจะรู้จักนางฟ้านะคะ ว่าหมายถึงอะไรเนี่ย ถ้าเป็นโดยตรงเนี่ยนางฟ้านักเรียนก็แต่งได้เลยนะคะปลาซิว ความหมายโดยตรงก็คืออะไรคะปลาชนิดหนึ่งใช่ไหมต่อไปเด็กเลี้ยงแกะก็คือเด็กที่กำลังทำไมแหละ ถ้าเป็นความหมายโดยตรงก็คือเด็กที่กำลังเลี้ยงแกะนั่นเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝงเราเคยอ่านนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไหมเนี่ย ถ้าเป็นความหมายแฝงแปลว่าอะไรคะ คนที่ชอบทำอะไร นักเรียนไปดูเอาเองนะคะ คนที่ชอบอะไร เปรี้ยว เห็นไหมคะ ความหมายโดยตรงแปลว่ามีรสชาติที่เปรี้ยวถูกไหม ถ้าเป็นความหมายแฝงเปรี้ยวเดี๋ยวครูขอโทษ เปรี้ยวคำนี้หมายความว่าอะไร ให้นักเรียนดูเอานะคะ แล้วก็ทำมาส่งครูหนึ่งหน้านะคะ ก็คือหน้า 23 นะคะทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ